ชอบหุ่นเขาแล้วก็ชอบเขาเขายังชอบเขาเขา
อื
และสายปานสุรินทร์นี่
ม
เขตนี้ไม่ค่อยมี
อือหือ
ไปเจอแล้วก็เลยเอากลับมาดีกว่ามาดูที่มาใส่กับควายอุทัยแล้วจะเป็นยังไง
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
อ่าเรามาชมสายปานกันบ้างนะคะซึ่งเป็นสายอีสานเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เป็นสายปานสุรินทร์อย่างเงี้ยเขาติดต่อให้พี่มายังไงอะไรกันยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้ผมได้มาจากน้องที่ยโสธร
โอ้อีสานแท้
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วพี่ได้เห็นตัวจริงเขาไหมคะตอนนั้นที่ได้มา
ครับพอดีไปก็ น้องเขาบอกมีแล้วก็เลยไปดูพอไปดูก็อ่ะโอเคชอบหุ่นเขาแล้วก็ชอบเขาเขายังชอบเขาเขา
อืม อืม
และสายปานสุรินทร์นี่ เขตนี้ไม่ค่อยมี
อือหือ
ไปเจอแล้วก็เลยเอากลับมาดีกว่ามาดูที่มาใส่กับควายอุทัยแล้วจะเป็นยังไง
อ๋อ
ครับ
สายปานนี่ มีกี่ตัวครับที่ฟาร์มของพี่อุสมานะคะ
เอ่อของผมมีตัวนี้แม่บานนี่หนึ่งตัวแล้วก็จะมี แม่ พรทิพย์อีกหนึ่งตัว
อืมโหแสดงว่ามีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะเนี่ยมีทั้งสายปานสุรินทร์สายอุทัยสายโชนแล้วโอ้โหเกือบเก็บทุกสายพันธุ์มาเลยทำไมถึงชอบสายปานนี้สายปานมันมีจุดเด่นยังไงคะพี่
สายปานสุรินทร์นี่ ที่เขาว่าน้ำนมจะดีครับแล้วก็โครงสร้างก็ก็ได้อยู่
แต่ที่แน่ๆอย่างที่พี่อุสมานบอกสายปานนี่ก็คือค่อนข้างที่จะ ความอ้วน
ครับ
มาหน่อยนิวเต็มเต็มมากเลย
ครับแล้วกินง่ายครับ
กินง่ายกินเก่ง
ใช่
เป็นควายที่กินเก่งเหมือนกันนะคะดูดูดูโหลำตัวของเขาอันนี้ท้องอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยกลมบล็อกเลย
ครับ ท้อง
ท้องกับทองแดง
ทองแดงทองแดง
ทองแดงเก็บเรียบประมาณกี่ปีคะเนี่ยพี่
ที่ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าปี
โอ้ก็ถือว่ายังอายุไม่เยอะ
ครับ
ยังเป็นควายเท่ากับว่าเขาให้ลูกมาแล้วสิคะอย่างนี้
ผมซื้อมาตอนนั้นพร้อมลูกสาวเขาลูกสาวเขาอีกตัวหนึ่งผมก็แบ่งน้องไปละ
อืม เพราะว่าเขาห้าปีก็น่าจะท้องออกมาประมาณตัวหนึ่งแล้วด้วยเนาะตัวตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือตัวที่สองที่อยู่ในท้องของเขาเขาบอกว่าสายปานสุรินีดูหน้าตาของเขาเขาของเขาอย่างที่พี่อุสมานบอกคุณแม่ก็ชอบเขาของเขานะคะเขาเขาแบบเปิดเปิดมากเลยเขาเขาบานใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยกว้างมากมีความกว้างกว้างนี่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนได้เลยอะ
ครับ
กว้างมากใหญ่มาก นิ่งมากแม่บานแม่บานดูนี่นะคะดูหน้าอกของเขามีความชัดเจนมากเขาบอกแม่พันธุ์ที่ดีต้องมีอัตราแต้มแก้มจ้ำอุ้มมะพร้าวใหญ่ มีความใหญ่ของเขาอยู่ในตัวด้วย อุ้งมะพร้าวของเขานี่หน้าอกของเขาลำตัวของเขาหูมีความลึกเหมือนกัน ตัวนี้นี่สูงประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่
ร้อยสี่สิบสองได้ครับ
หูเท่ากับว่าฟาร์มนี้ร้อยสี่สิบอัพ
ครับ
ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนิ่งมากเลยตัวนี้ดูดูช่วงไหล่ของเขาตัวนี้เล่นได้แสดงว่าการเลี้ยงควายที่ดีนี่คือเราต้องคลุกคลีกับเขาบ่อยๆนะคะเนี่ยพี่อืมนี่อย่างพี่อุสมานเล่นได้สบายเลยพนานๆพี่อุสมานจะมาทางฝั่งทางนี้ทีนึง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีสามสาขาอย่างเงี้ย เราก็มาอ่าทางเหล่าขวัญนานๆเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ
อู้ก็เท่ากับว่ามาเกือบทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะเนี่ยอืมนี่เขาท้องกี่เดือนแล้วคะพี่
ครับ น่าจะประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนโอ้ท้องแดงนี่ขึ้นรอบเดียวกันหมดเลยสิคะเนี่ยประมาณสองเดือนสามเดือนเกือบหมดทุกตัวเลย
ครับ ตอนนี้ก็มีตัวนั่นอยู่ก็ยังไม่นิ่งเลย
ตัวนี้นี่เขาก็ดูเหมือนเขายังยังยังเด็กอยู่เหมือนกันยังวัยสาวเต็มตัวเลยนะคะเนี่ย
ครับใช่
โหดูดูช่วงตรงนี้เขามีโหเนื้อเนื้อแน่นๆเลยนะคะเนื้อแน่นๆเลยช่วงไหล่หน้าของเขา สันหน้าของเขาชอบเขาเขามากเลยอะรุสลีนี่เป็นหมอประจำฟาร์มนะคะรุสลีเป็นคนคอยดูแลอย่างเงี้ยเวลาควายมีปัญหาอะไรก็น้องรุสลีเลยใช่ไหมคะพี่
ครับใช่ก็จะเป็นคนฉีดยาเป็นคนคอยสังเกตอาการ
ค่ะ
ท้องก็จะคอยดูแลแล้วก็จะตรวจท้อง
อืมคือรับหน้าที่ดูแล ควายทุกอย่างโห ดูเขาท้องนี่ท้องอ่างมากเลยนะคะเนี่ยท้องแบบอือ
ครับ เนี่ยที่ชอบตัวนี้หลักๆผมก็ชอบตรงท้องเขาอ่างด้วย
ท้องอ่างอะค่ะท้องอ่างมากเลย
แล้วสายปานสุรินทร์ที่เขาพูดอยู่นะมันก็จะน้ำนมมันนะนมนมเขาอะ
นมจะดีมาก
อ่าใช่
เขานิ่งมากเลยนะคะเนี่ยพี่อุสมานเล่นเขาได้ตลอดเลยดูเขาบอกว่าดูนี่ดูน้ำนมดูบั้นท้ายของเขา ดูทุกอย่างของเขาจริงๆมีความเป็นหุยนมเขานี่หัวน้ำนมเท่ากันด้วย หัวน้ำนมเท่ากันนะคะคือวางปุ๊บนี่วางปุ๊บเท่ากับฝ่ามือของเราเลย หัวน้ำนมเท่ากันด้วยท้องอ่างจริงๆค่ะตัวนี้ชอบความสวยของเขาลักษณะของสายพันธุกรรมจริงๆเลยนะคะเนี่ยตัวนี้เขามาอยู่กับพี่กี่ปีแล้วคะเนี่ยตัวนี้
ครับ น่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
อ๋อเท่ากับว่าเหมือนกับเท่ากับเราระยะเวลาในการเปิดฟาร์มของเราด้วยเลย
ครับยุคแรกๆเลยครับ
ยุคแรกๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
อ่า ตัวนี้ตอนแรกเราซื้อมาปี
ค่ะ
เริ่มแรกๆก็ประมาณปีหนึ่งนะเออใช่ประมาณปีหนึ่งนะแล้วก็เอามาแล้วก็ไว้ที่คลองหลวง
อ่า อ่า
แล้วพอตอนหลังมาก็ย้ายมาไว้นี่
อืม
รู้สึกเขาจะชอบที่นี่มากกว่า
ใช่ไม่ยอมกลับคลองหลวงละ
ครับบางตัวผมเอามาที่เอามาไว้ที่นี่แล้วถ้าอยู่นี่ไม่ไม่ชอบผมก็ย้ายกลับไปอีก
อืม
เราก็จะมาดูเวลาเรามาทีเราก็จะมาดูตัวไหนอยู่นี่แล้วเขาสดชื่นหรือไม่สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมโหอย่างนี้คลองหลวงนี่มันมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่เหรอคะพี่
ครับ
โห
แต่ส่วนมากที่คลองหลวงก็จะเป็นแม่เก่าๆที่อยู่มานานแล้วก่อนก่อนเริ่มเราจะมาเลี้ยงควายพัฒนาแล้วคือแม่เก่าแก่ที่นู่นเลยอะ
ค่ะ
แม่โบราณละ
โอ้แสดงว่าอยู่ที่คลองหลวงนี่ก็ประมาณสิบปีขึ้นมั้งคะ
เอ่อ
แม่แม่พันธุ์แม่ควายอะค่ะ
ก็ใกล้ๆอะครับ
โอ้โหแสดงว่าเป็นรุ่นที่ดั้งเดิมมากๆเลย
ครับมีแม่เก่าๆอยู่อยู่ก็เจ็ดแปดปีก็มีครับ
อัตลักษณ์ของเขาเป็นไงบ้างรุสลี สวย
ชัดเจน
ชัดเจนยังไงคะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
นี่เป็นไงล่ะตาแต้มแก้มจ้ำครบนะคะดูดิอัตลักษณ์มีความเป็นไทยครบชัดเจนทุกอย่างนะคะนี่ตาแต้มแก้มจ้ำนี่แก้มจ้ำป้องคอครบนะคะอุ้งมะพร้าวกว้างค่ะกว้างมากเลยสไตล์ของสายปานสุรินทร์ก็คือเจ้าเนื้อหน่อย แต่อาจจะแบบมีความสมบูรณ์ในตัวของเขามีความท้วมๆหน่อยนะคะดูลำตัวของเขาจะแบบกลมๆหน่อยๆนี่ดูช่วงบั้นท้ายของเขาจะไม่มีจะไม่มีอะไรเขาเต็มหมดทุกอย่างเลยนะคะที่ช่วงบั้นท้ายของเขาดูเขาโชว์มากเลยโชว์หางดูโคนหางของเขาเขาโชว์มากเป็นควายที่แบบ อ่ะพร้อมที่จะโชว์ทุกอย่างนี่นี่นี่ดูโคนหางของเขานะคะสายปานนี่หางเขาจะสวยหน่อย
เขาคง
บั้นท้ายของเขา
เขาคงจะบอกนานๆได้ออกกล้องทีโชว์เต็มที่
เต็มที่เลยอะหางดูโคนหางของเขานี่นิ่มมากเลยนะคะโคนหางของเขาแล้วดูรังนมของเขานี่อย่างที่คุณแม่บอกนะคะคือพาดรังนมไปถ้านมเท่าฝ่ามือแบบแตะฝ่ามือของคุณแม่หมดทั้งสี่เต้านะคะเขาบอกว่าอ่าจะให้น้ำนมที่ดีมากเลย เดี๋ยวคุณแม่วัดไม่ได้นะคะตอนนี้เขายังไม่โชว์ให้นะคะดูถุงเท้าชัดเจนมากเลยนะคะตัวนี้ พี่ได้มาราคาดีไหมคะพี่ตัวนี้
ผมได้มากับลูกสาวเขาตอนนั้น น่าจะประมาณแสนเจ็ดนะครับ
โอ้ถือว่าไม่แรงนะคะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นแถมลูกติดมาด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าแสนเจ็ดนี่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะได้มาแพ็คคู่อย่างเงี้ยค่ะโอ้แสนเจ็ดนี่ได้มาทางยโสธรเลย
ครับ ครับ
แสดงว่าพี่ก็ไปทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับก็คือเมื่อก่อนเราก็ไปทั่วไปซื้อควายตามตลาดนัดไปอะไรเมื่อก่อนไปทั่ว
อืมก็คือทั้งอ่าไปทางโซนอีสานก็ไปประจำ
ครับ
ส่วนมากก็จะแต่หลักๆก็จะมาทางโซนอุทัยเหรอคะพี่
จังหวะบางทีเงี้ยเมื่อก่อนเราจะซื้องัวเข้าขุนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปซื้องัวซื้องัวตัวผู้เอามาเข้าขุนใช่ไหมอ่าพอเราเจอตัวไหนถูกใจควายแล้วก็ซื้อติดรถมา
อืมอืม อ๋อเหมือนพ่วงกันมาอ๋อซื้องัวด้วยแล้วก็ซื้อควายด้วยถ้าควายตัวไหนสวยเราก็ซื้อควายกลับมาที่ฟาร์มเรา
อ่า ครับ อ่าใช่
โอ้โห คุ้มเลยนะคะเนี่ยไปหางัวได้ควายกลับมาบ้านด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
สิบแสนจูเนียร์นี่ เขาเป็นลูกของ เจ้าสิบแสน ซึ่งเจ้าสิบแสนนี่เป็นลูกของมโนก เป็นเหล่าทองสุกื
อ มค่ะ
อ่าเป็นเหล่ายักษ์ทองสุก
อือฮึ
สายส่วนทางแม่เขาแม่เขาเป็นควายอ่าสายทางอุทัย
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ